ปิ่น เก็จมณีโพสต์ล่าสุดแคปชั่นเศร้ามาก ไม่ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับคู่ของเจเจตรินและปิ่น เก็จมณี ที่ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือคู่รักดารายุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่าจนหลายคนต่างพากันแห่โยงไปที่ทั้งสอง จนกระทั่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ยิ่งถูกจับตามองมากขึ้น เมื่อทั้งคู่ต่าง unfollow Instagram กันแล้ว และปิ่นเองยังกลับมาใช้นามสกุลเดิมอย่างพี่ชัยรณรงค์สงครามเหมือนเดิม ซึ่งก็ทำเอาหลายคนต่างมองว่าทั้งสองอาจจะปิดฉากชีวิตคู่กันลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้ปิ่นก็ได้บินไปที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อไปแสดงความยินดีกับลูกชายคนเล็ก น้องเจ้าสมุทรหลังจบการศึกษา ซึ่งก็มาแบบชายเดี่ยวไร้เงาสามี งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่เข้าไปอีก เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเวลาไปส่งลูกเรียนที่ต่างประเทศ ทั้งสองก็จะไปด้วยกันอยู่ตลอด ล่าสุดปิ่นก็ได้โพสต์ภาพตัวเองใน ไอ จี Story ใส่อีโมจิรูปหัวใจสีดำ และเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ในภาพด้วยว่า Let's move on แปลว่าไปกันเถอะ งานนี้ก็ไม่วายถูกโยงข่าวเตียงหักจนได้ค่ะ